มีรถไถที่โรงเรียนนะคะ บริเวณสนามค่ะไถดินที่เป็นกองพูนๆที่ดินที่เอามาจากรอบๆบริเวณอาคารใหม่นะคะ เดิมก็คือเป็นดินรอบอาคารค่ะ ทีนี้ทางผู้บริหารก็ ปรับใหม่ให้เป็นปูนค่ะ จากดินให้เป็นปูนค่ะ เพราะฉะนั้นเศษดินที่กองๆอยู่ก็เอามาไว้ที่สนาม ตอนนี้ก็เกลี่ย กองดินให้ราบนะคะ ที่สนาม แบบแปลนที่สร้างอาคารใหม่จะเป็นดินล้อมรอบนะคะ ซึ่งมันไม่สะดวก ในการใช้งานเพราะถ้าหน้าฝนก็จะเฉอะแฉะเนาะ แบบแปลนนี้ก็คือต้องใช้ไม่ได้ก็คือต้องเอาดินออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นปูนแทนค่ะ เพราะฉะนั้นดินก็ต้องเอาออกค่ะ ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มค่ะ เนาะ ต้องแบบแปลนต้องไม่มีดินค่ะ ถ้าไม่ดินแล้ว ใช้งานไม่สะดวกไม่ดีเท่าปูนค่ะ